สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
แต่ทั้งถังเหรินและกูเย่นาไม่ได้แสดงอาการบาดเจ็บและเจ็บปวดบนใบหน้าของพวกเขาเลย พวกเขาเพียงแค่มองดูลูกชายของพวกเขาและสัมผัสได้ถึงพลังของเทพเจ้ามังกรในร่างกายของเขาอย่างเงียบๆ เซียนหยู เจ้าต้องดูแลตัวเองดีๆนะ แม่จะรักเจ้าตลอดไป กูเย่นา เปิดปากพูดกับเขาอย่างเงียบๆ ลูกเอ๋ย เจ้าต้องเข้มแข็ง มันเป็นความสุขของพ่อและแม่ที่ได้ช่วยเหลือเจ้า เราทุกคนรักเจ้า ถังเหรินพึมพำกับลูกชายของเขาอย่างเงียบๆในใจ ด้วยเหตุผลบางอย่างในเวลานี้จู่ๆ เขาก็นึกถึงทุกสิ่งที่พ่อของเขา เทพสมุทรถังซานทำกับเขาเมื่อหลายพันปีก่อนในเวลานั้น แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะเอาชนะ ราชาป่าแห่งห้วงลึกได้ แต่พลังที่พ่อทิ้งไว้สำหรับพวกเขานั้นเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ในที่สุด เมื่อเปรียบเทียบกับพ่อของเขาเขาก็ยังตามหลังอยู่มาก จิตสำนึกของถังเหรินเริ่มพร่ามัวเล็กน้อย เนื่องจากพลังงานถูกกลืนกินอยู่ตลอดเวลา เขาและกูเย่นาเริ่มอ่อนแอลงเรื่อยๆ และยังมีความรู้สึกว่าร่างกายจะกลายเป็นสิ่งไม่จริง ทันใดนั้นมือบนไหล่ของพวกเขาก็สั่นและพวกเขาก็จดจ่ออยู่กับการมองดูลูกชายโดยไม่รู้ตัว พวกเขาประหลาดใจที่เห็นว่าจู่ๆดวงตาสีแดงของหลานเซียนหยู ก็ปรากฏชัดเจนขึ้น มีเสียงพูดออกมาจากปากของหลานเซียนหยูว่าไม่ ร่างกายของหลานเซียนหยูสั่นเทาในช่วงเวลาต่อมาจู่ๆมือของหลานเซียนหยู ก็ใช้กำลังผลักถังเหรินและกูเย่นาออกไป เสียงคำรามของมังกรก็ดังออกมาจากปากของเขา และพลังของมังกรที่น่าสะพรึงกลัวที่ระเบิดออกมาในขณะนั้น ก็ทำให้ถังเหรินและกูเย่นาผงะไปทันที พวกเขาประหลาดใจที่พบว่าแสงสองดวงพุ่งออกมาจากมือของหลานเซียนหยูและละลายเข้าสู่ร่างกายของพวกเขาตามลำดับ ช่วยให้พวกเขาฟื้นฟูพลังงานที่พวกเขากลืนกินก่อนหน้านี้ แต่ทว่าหลานเซียนหยูผู้ซึ่งทำทั้งหมดนี้ตกอยู่ในสภาวะบ้าคลั่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แสงเก้าสีรอบตัวเขาบิดเบี้ยวอย่างรุนแรงทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็กลายเป็นมังกร แล้วก็กลายร่างเป็นมนุษย์ และพลังของเขาก็ไม่เสถียรอย่างยิ่ง เกิดอะไรขึ้น ถังหลินและกูเยนาต่างก็ตกตะลึง เมื่อเขากำลังจะบรรลุมรดกของเทพเจ้ามังกรและกลายเป็นราชาเทพสูงสุดอย่างแท้จริง ทันใดนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมา ปฏิเสธพลังงานของพวกเขาและคืนพลังงานให้พวกเขา เราควรจะรู้ว่านี่มีผลกระทบต่อเขามากกว่าการไม่กลืนกินในตอนแรก มันเทียบเท่ากับการบังคับให้สูญเสียพลังงาน และพลังงานซึ่งเดิมมีความสำคัญมากสำหรับเขาออกมาทั้งหมด หากการรวมพลังนี้ประสบความสำเร็จ เขาก็จะกลายเป็นเทพเจ้ามังกร แต่เขาไม่อยากจะกลายเป็นเทพเจ้ามังกร เขาจึงหยุดการกลืนกินมัน ยิ่งกว่านั้นทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในขณะที่เขาหมดสติ พวกเขาไม่รู้ว่าในกระบวนการยอมรับการทดสอบของเทพเจ้ามังกร หลานเซียนอยู่ได้เห็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากเทพเจ้ามังกร กลืนกินพลังงานของลูกชายของเขาฉากเมื่อกี้นี้คล้ายกับฉากที่เทพเจ้ามังกรเคยประสบมา ขณะที่เขาเข้าใกล้กันกลายเป็นเทพเจ้ามังกรมากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้นหลานเซียนอยู่ก็ตื่นขึ้นมาครู่หนึ่งแล้วผลักพ่อแม่ของเขาออกไป เขาไม่สามารถกลืนกินพ่อแม่ของเขาได้ ถ้าเขากลืนกินพ่อแม่ของเขาแม้ว่าเขาจะกลายเป็นเทพเจ้ามังกร เขาก็ยังคงเป็นเทพเจ้ามังกรที่บ้าคลั่ง นั่นคงเป็นหายนะสำหรับทั้งโลก เซียนหยูในที่สุดกูเยนาก็กลายเป็นกังวลและน้ำตาก็ไหลอาบหน้า เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าลูกชายของเธอจะสามารถตื่นตัว และผลักพวกเขาออกไปในสถานการณ์นั้นได้ ด้วยการผลักดันนี้ไม่เพียงแต่พวกเขาล้มเหลวในการช่วยเหลือลูกชาย แต่ยังทำให้เขาลำบากใจมากยิ่งขึ้นอีกด้วย เสียงคำรามอันเร่าร้อนของมังกรดังขึ้นอีกครั้ง บุคคลผู้แข็งแกร่งซึ่งแต่เดิมอยู่ในอวกาศถอยกลับไปทีละคน มันน่ากลัวเกินไป ความแข็งแกร่งดังกล่าวน่ากลัวเกินไป มันเกินความเข้าใจในพลังของพวกเขาโดยสิ้นเชิง แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพก็ไม่สามารถทนต่อเสียงคำรามของมังกรได้ มีรอยแตกหักมากมายในพื้นที่รอบๆตัวของหลานเซียนโหยในห้องสมุดคู่ของเขา แสงสีแดงเริ่มสดใสมากขึ้นเรื่อยๆ มันเป็นแสงสีแดงแสดงให้เห็นว่าเขาใกล้สูญเสียการควบคุมมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความแข็งแกร่งที่น่าทึ่งเช่นนี้ เมื่อเขาสูญเสียการควบคุมมันจะน่ากลัวขนาดไหน อานิจจาทันใดนั้นทุกคนก็ได้ยินเสียงนี้และมีการถอนหายใจยาวดังขึ้น การถอนหายใจยาวนี้ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันและแปลกประหลาดมาก ทันทีที่เสียงถอนหายใจนี้ดังขึ้นแม้แต่หลานเซียนโหยที่อยู่ในอาการบ้าคลั่งก็ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบในระดับหนึ่ง และร่างกายของเขาก็เริ่มมั่นคงขึ้น เมื่อเขาได้ยินเสียงถอนหายใจนี้ ดวงตาของเขาก็ขยายออกและขยายออกทันใดนั้นร่างกายของถังเหรียญก็สั่นไหวและเขาก็คว้ากูเยนาที่กำลังร้องไห้อยู่และสีหน้าของความตื่นเต้น ก็ปรากฏบนใบหน้าของเขา นี่คืออะไร แม้ว่าเวลาจะผ่านมานับหมื่นปีแต่ถึงครานั้น สิ่งนี้ก็ฝังลึกอยู่ในจิตใจของเขาและฝังอยู่ในกระดูกของเขา กลับมาแล้วใช่ไหม ในที่สุดก็กลับมาแล้ว ร่างกายของถังเหรินสั่นเทาอย่างควบคุมไม่ได้ และดวงตาของเขาก็เต็มไปด้วยความไม่เชื่อทันใดนั้น ร่างกายของเขาก็สั่นไหวและแสงสีทองก็แยกจากเขาและมุ่งหน้าไปยังอวกาศ ทันทีที่แสงสีทองจากเขาไป เขาก็ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของเขาได้อีกต่อไป และตะโกนออกมาดังๆว่า ท่านพ่อ ท่านกลับมาแล้วงั้นเหรอ ในความว่างเปล่าดูเหมือนมีมือใหญ่ที่มองไม่เห็นคว้าแสงสีทองไว้ มีขนาดใหญ่มากในอากาศจนดูเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดในทันที ส่องสว่างทุกสิ่งรอบตัว นี่คือตีศูนย์เทพสมุทรซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ในมือของถังเหรินและรัศมีที่ปล่อยออกมาจากตีศูนย์เทพสมุทรสีทอง ในขณะนี้เทียบไม่ได้กับรัศมีที่ถังเหรินเคยควบคุมมาก่อน ในที่ทางของหลานเซนโยหลานเซนโยที่เพิ่งสงบลงครู่หนึ่งดูเหมือนจะรู้สึกถูกคุกคาม แสงเก้าสีบนร่างกายของเขาส่องประกายออกมาในอากาศเบาๆและพุ่งออกไปในอวกาศทันใดนั้น ในรัศมีสีทองก็มีแสงเก้าสีอันวิจิตรงดงาม รัศมีสีทองปกคลุมแต่ละอันและด้วยการแทงของหอกมังกรเก้าสี พวกมันก็แสดงความเคารพ แสงหอกเก้าสีค่อยๆจางลงและหายไปในรัศมีสีทอง แต่รัศมีสีทองก็ขยายใหญ่ขึ้นอีกครั้ง โดยปกคลุมร่างกายของหลานเซนโยและพื้นที่ทั้งหมดรอบตัวเขากลายเป็นสีทอง แสงเก้าสีบนร่างของหลานเซนโยพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงและเขาต้องการที่จะหลุดพ้นจากรัศมีสีทองนี้ แต่เห็นได้ว่าเขาติดอยู่ในตาข่ายในขณะนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของเขา เขาไม่สามารถหลุดพ้นได้ชั่วขณะหนึ่ง บุคคลผู้แข็งแกร่งของสหพันธรัฐม้ามังกร และนายพลของกองเรือของสหพันธรัฐโต้หลัว อดไม่ได้ที่จะตกตะลึงเมื่อเห็นเหตุการณ์นี้ ต้องใช้พลังชนิดใดในการควบคุมหลานเซนโยที่บ้าคลั่งได้อย่างง่ายดาย ควบคู่ไปกับเสียงตะโกนของถังโอเรน ด้านมนุษย์โดยเฉพาะผู้แข็งแกร่งจากโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังคราวนี้ รู้สึกเหลือเชื่อมาก เทพสมุทรถังซาน มีเพียงเทพสมุทรเท่านั้นที่สามารถมีพลังมหาศาล จนแม้แต่ราชาแห่งเทพก็สามารถควบคุมมันได้ ในขณะนี้รัศมีหลากสีสันปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆในความว่างเปล่า รัศมีหลากสีสันนั้นเปรียบเสมือนก้อนเมฆแต่เชื่อมโยงกับท้องฟ้าและโลกอย่างเต็มเปี่ยม มุมมองของทุกคนนั่นคือความรู้สึกที่สามารถมองได้เท่านั้น เมื่อรัศมีสีสันสดใสขนาดใหญ่นี้ปรากฏขึ้น ผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดเทพทุกคนก็รู้สึกราวกับว่าร่างกายของพวกเขากำลังถูกดูดเข้าไป และความรู้สึกนั้นทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจอย่างยิ่ง พวกเขาไม่รู้ว่ามันเป็นพลังแบบไหน แต่พวกเขาก็รู้สึกได้ชัดเจนว่าในโลกที่เต็มไปด้วยสีสันนั้น มีการดำรงอยู่ที่พวกเขาปรารถนา นี่คืออะไร ในขณะนี้ร่างต่างๆค่อยๆเดินออกมาจากรัศมีอันมีสีสัน แม้ว่ารัศมีสีสันสดใสจะสว่างมาก แต่เมื่อพวกเขาเดินออกมา ดูเหมือนว่ามันจะกลายเป็นเพียงพื้นหลังของพวกเขาเท่านั้น มีคนออกมามากมายมากกว่าสิบกว่าคนทั้งชายและหญิง รัศมีบนร่างกายของพวกเขาถูกหดกลับ และเมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งของผู้มีอำนาจของสหพันธรัฐม้ามังกรและสหพันธรัฐโต้หลัว ก็ไม่สามารถมองเห็นความแข็งแกร่งของพวกเขาได้ แต่ทว่าทุกคนรู้สึกถึงความยอดเยี่ยมและไม่รู้สึกเหมือนถูกจักรวาลปฏิเสธในทางกลับกัน พวกเขามีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมที่ได้รวมเข้ากับจักรวาล คนที่อยู่ตรงกลางและด้านหน้าเป็นชายและหญิง ชายคนนั้นดูอายุประมาณ สามสิบ ปี ด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและมีผมสีฟ้ายาวห้อยลงมาด้านหลัง เสื้อคลุมสีน้ำเงินอันงดงามที่ส่องประกายแสงสีทองจางๆ ปกคลุมร่างกายของเขาเป็นประกายราวกับดวงดาว และดวงตาของเขาก็ยิ่งมากขึ้นไปอีกลึกซึ้งมาก เช่นเดียวกับดาวจักรวาลในขณะนี้ ถัดจากเขาเป็นผู้หญิงที่สวมชุดสีชมพูอ่อนเธอสวยมาก แต่ใบหน้าของเธอซีดเล็กน้อย ดูเหมือนน้ำตาจะส่องประกายในดวงตาของพวกเขา ผู้ชายและผู้หญิงบางคนที่อยู่รอบตัวพวกเขาดูสง่าผ่าเผย บางคนมีรูปร่างผอมเพรียว แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาล้วนมีรูปลักษณ์ที่ยอดเยี่ยมและนิสัยที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ดวงตาของถังเหรินมองคล้ำโดยสิ้นเชิง และริมฝีปากของเขาก็เม้มแน่น แม้ว่าเขาจะมีพลังวิญญาณครึ่งราชาเทพ แต่ในเวลานี้ร่างกายของเขายังคงสั่นอย่างรุนแรง อย่างไม่สามารถควบคุมได้ เขาไม่รู้ว่าต้องทำอะไรในเวลานี้ด้วยซ้ำ เขารอคอยวันนี้มานานแล้วและรอคอยอย่างเจ็บปวดแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนับหมื่นปี แต่เขาก็ไม่ลืมพวกเขาเลย แต่ในขณะนี้วันนี้ก็มาถึงในที่สุด พวกเขากลับมาแล้ว น้องชายทันใดนั้นก็มีเสียงร้องแห่งความอ่อนโยนดังขึ้น จากกลุ่มชายและหญิงที่ออกมาจากโลกที่เต็มไปด้วยสีสัน จากนั้นแสงสีชมพูสีฟ้าก็ส่องประกายออกมา ปีกทั้งหกปีกขนาดใหญ่กระพือไปข้างหลังเธอ และในช่วงเวลาต่อมาเธอก็อยู่ข้างๆถังโอเหรน โดยกางแขนออกแล้วกอดเขาไว้แน่น ถังโอเหรนสะดุ้ง ทันทีที่เขาถูกกอดเขาก็สัมผัสได้ถึงความใกล้ชิดที่มาจากส่วนลึกของหัวใจอย่างชัดเจน ใช่ พ่อของเขาเคยบอกว่าเขามีพี่สาว ชื่อของเขาคือถังอูหลินและพี่สาวของเขามีชื่อว่าถังอูถง พมยุทธผีเสื้อมังกรถังอูถง ครั้งหนึ่งเคยเป็นบุคคลที่ทรงพลังที่สุดในทวีปโต้หลัว กูเยนารู้สึกตกตะลึงเล็กน้อยที่ด้านข้างในขณะนี้ เธอเดาได้แล้วว่าใครที่จู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอ นั่นคือโลกที่เต็มไปด้วยสีสันนั้น ควรจะเป็นอาณาจักรเทพที่แท้จริง อาณาจักรเทพที่มีฐานะเป็นเทพเจ้า คนที่เดินอยู่ตรงกลางโดยถือง้าวทั้งสามของเทพสมุทรควรจะเป็นพ่อของสามี พ่อสามีผู้ก่อตั้งสำนักถังเทพสมุทรถังซาน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยช่วยชีวิตวิญญาจารย์และเป็นผู้รักษาการราชาเทพเจ้า ถังโอถงที่กอดถังโอเหรนไว้แน่นน้ำตาไหลอาบแก้มความประทับใจที่เธอมีต่อถังโอเหรนน้องชายของเธอยังคงมีอยู่เมื่อเขาเพิ่งเกิดในเวลานั้นก่อนที่เธอจะมองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าน้องชายของเธอหน้าตาเป็นอย่างไร น้องชายของเขาก็ถูกกัดกร่อนด้วยความคิดชั่วร้ายและพลังที่พุ่งพล่านของราชามังกรทอง เสียงของถังโอเหรนสั่นเล็กน้อยและเขาก็กอดผู้หญิงคนนั้นไว้ในอ้อมแขนของเขาด้วยความไม่เชื่อ นี่คือพี่สาวของเขาพี่สาวแท้ๆของเขา หลายร่างกำลังใกล้เข้ามาดวงตาของถังซานยังคงสงบแต่ไม่มีความสุขเท่ากับถังอูถงในขณะนี้มีเสียงที่สั่นเทาดังขึ้น อูหลินอูหลินลูกชายของข้า แม่แม่คิดถึงเจ้ามาก เมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ที่ทำให้หัวใจสลายถังอูถงก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยถังอูหลินไปทั้งน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม ไหลออกมาถังอูหลินไม่สามารถกั้นน้ำตาได้อีกต่อไปในขณะนี้ที่เขาเฝ้าดูผู้หญิงที่สวยงามที่มีผมถักเปียแมงปองที่อยู่ข้างๆถังซานผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดสีชมพู ถักเปียแมงปองเป็นภรรยาของถังซานและเป็นแม่ของถังอูเหลน เธอเคยอ่อนแอแต่ในขณะนี้ดวงตาของเธอเปล่งประกายแวววาวอย่างไม่มีใครเทียบได้ เธอรอวันนี้มานานแสนนานเกินไปเสี่ยวอูเปิดแขนของเธอและกอดถังอูเหลนไว้แน่นเป็นเวลาหมื่นปีแล้วเป็นเวลาหนึ่งหมื่นปีก่อนที่ครอบครัวของพวกเขาจะกลับมาพบกันอีกครั้งในที่สุดครอบครัวของพวกเขาที่ประกอบด้วยเทพสมุทรถังซานเสี่ยวอูถังอูถงและสามีของเธอหัวอยู่เฮาหรือใต้อยู่เฮาผู้ก่อตั้งหอจิตวิญญาณและครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในทวีปโต้หลัวเช่นกันตอนนี้เขาเป็นเทพเจ้าอารมณ์ในอาณาจักรพระเจ้าใช่แล้วอาณาจักรพระเจ้ากลับมาแล้วและพระเจ้าก็กลับมาด้วยอาณาจักรกลับมาแล้วในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนี้เมื่อหลานเซนหยูกำลังจะสูญเสียการควบคุมอาณาจักรเทพเจ้าก็กลับมา เซลอูกอดถังโอเรนและร้องไห้เสียงดังขณะที่ถังซานเดินเข้ามาข้างหลังเธออย่างเงียบๆและลูบหลังเธอเบาๆอ้อมกอดของแม่อบอุ่นมากนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ถังโอเรนสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นจากอ้อมกอดของแม่แม้ว่าเขาจะมีชีวิตอยู่มานับหมื่นปีแต่ในขณะนี้เขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ในสายตาของแม่ ถังอูถงปาดน้ำตาของเธอขณะมองไปที่กูเย่นาซึ่งรู้สึกเขินอายเล็กน้อยอยู่ข้างๆเขาใบหน้าที่สวยงามของกูเย่นาแดงเล็กน้อยและเธอก็รู้สึกตื้นตันใจเล็กน้อยจากการที่ครอบครัวของถังโอเรนกลับมาพบกันอีกครั้งอย่างกระทันหัน ถังโอถงยิ้มอย่างอ่อนหวานและจับมือเธอ ข้าได้ยินจากพ่อ เจ้าคือกูเย่ใช่ไหม ขอบคุณที่ดูแลน้องชายของข้ามาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เจ้าสวยมาก กูเย่นาเขินอายเล็กน้อย มุ่งหน้าไปและพูดว่า พี่สาว สวัสดี ข้าไม่กล้าพูดแบบนี้กับถังโอเหรน อยู่เฮาพูด นี่คือสามีของข้า ไต้อยู่เฮา เขาเป็นเทพเจ้าแห่งอารมณ์ ถังโอถง ดึงไต้อยู่เฮามาข้างๆ สวัสดีน้องสาว ข้ามีชื่อว่าไต้อยู่เฮา เรียกข้าว่าหัวอยู่เฮาก็ได้ กูเย่นาพูดขึ้นว่า สวัสดีพี่เขย อารมณ์ของกูเย่นาดีขึ้นเล็กน้อย และเธอก็ตกใจยิ่งกว่านั้นคือ ผู้ชายผู้สง่างามตรงหน้าเธอ คือผู้ที่ก่อตั้งหอจิตวิญญาณ เขายังเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในอดีตและเป็นคนที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในโรงเรียนซือไหลเคอร์และสำนักถังในขณะนั้นทันใดนั้นเสี่ยวอูก็พูดขึ้นมาอีกว่า แม่เสียใจด้วย แม่ไม่ได้ปกป้องเจ้าให้ดี เจ้าต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายปีอูเหริน แม่ทนไม่ไหวที่จะทิ้งเจ้าไป เสี่ยวอูพูดและก็ร้องไห้ไปด้วย น้ำตาของเธอไหลไม่หยุดและเธอก็อยากจะปลดปล่อยทั้งหมดที่เธอเก็บไว้มาหลายปี ถังซานยังคงลูบหลังภรรยาของเขาอย่างอ่อนโยน ดวงตาของเขาก็แสดงความโศกเศร้าเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่ครอบครัวของพวกเขาจะกลับมาพบกันใหม่ ถังเหรนดูเหมือนจะจำอะไรบางอย่างได้ จึงเงยหน้าขึ้นมองถังซานที่อยู่ข้างๆเขาในบรรดาครอบครัว คนที่เขาคุ้นเคยมากที่สุดก็คือพ่อของเขา ซึ่งทิ้งผนึกไว้สิบแปดตัวไว้ในตัวของเขา ผู้อาวุโสถังมาพร้อมกับเขาเพื่อเติบโตขึ้น สอนให้เขามีพลังและแม้กระทั่ง ส่งตีศูนย์เทพสมุทรจากระยะไกล แม้ว่าพ่อและลูกจะไม่เคยพบกันมาก่อน แต่เขารู้สึกเหมือนพ่ออยู่เคียงข้างเสมอ เมื่อตอนที่เขาเติบโตขึ้นเมื่อหลายพันปีก่อน เขามีความรู้สึกพิเศษต่อพ่อด้วยความเคารพ ความชื่นชมและความปรารถนาดีต่อพ่อ เมื่อเงยหน้าขึ้นมองถังซานก็มองดูลูกชายของเขา ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนมากมาย ในที่สุดข้าก็ได้พบลูกชายของข้าอีกครั้ง และในที่สุดครอบครัวก็กลับมาพบกันอีกครั้ง ลูกชายของข้าโตขึ้นจริงๆ เขาโตขึ้นและเขาดีกว่าที่ข้าจินตนาการไว้ ลูกชายดูเหมือนภรรยาของเขามากกว่าดังนั้น เขาจึงดูดีกว่าตัวเขาเอง ท่านพ่อ โปรดสอนและช่วยเซียนหยูก่อน เขากำลังสืบทอดพลังของเทพเจ้ามังกร ข้าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น และเขาก็หมดสติอยู่เสมอ เดิมทีกูเย่และข้าต้องการให้พลังงานแก่เขา และช่วยให้เขากลายเป็นเทพเจ้ามังกรที่แท้จริง แต่เขา เขาผลักพวกเราออกมา และความแข็งแกร่งของเขาก็เริ่มไม่มั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าครอบครัวจะดีใจที่ได้พบกันอีกครั้ง แต่ปัญหาใหญ่ก็คือหลานเซียนหยู ยังไม่ได้รับการแก้ไขแต่ในขณะนี้ถังอูเหรินไม่ได้กังวลเกี่ยวกับลูกชายของเขาอีกต่อไปในใจของเขาพ่อของเขามีพลังอำนาจทุกอย่างและต้องมีวิธีที่จะช่วยลูกชายของเขาในการแก้ปัญหาแต่ทว่าสีหน้าของถังซานดูเคร่งขรึมเล็กน้อยเหล่าราชาเทพทั้งหมดก็จ้องมองไปในทิศทางของหลานเซียนอยู่ด้วยในเวลานี้แสงสีทองไม่สามารถบรรจุแสงเก้าสีของหลานเซียนอยู่ได้อีกต่อไปแสงเก้าสีสว่างขึ้นเรื่อยๆและเนื่องจากการกระแทกที่รุนแรงตีศูนย์เทพสมุทรในถังซานจึงส่งเสียงที่น่าตกใจเป็นครั้งคราวถังซานกล่าวอย่างเคร่งขรึมว่าสถานการณ์ของเซียนอยู่นั้นซับซ้อนมากอดีตของเทพเจ้ามังกรคือราชาเทพเจ้าสูงสุดและอาณาจักรมังกรที่เขาปกครองนั้นเป็นบรรพบุรุษของอาณาจักรเทพในปัจจุบันของเราพูดให้ถูกก็คืออาณาจักรเทพในปัจจุบันเป็นเพียงอาณาจักรเทพเจ้ามังกรอันเดิมมันเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรเทพเจ้ามังกรที่ปกครองโดยเหล่าทวยเทพแม้ว่าเราจะถูกพัดพาออกไปด้วยความวุ่นวายของเวลาและอวกาศและรวมเข้ากับอาณาจักรพระเจ้าของราชาเทพอื่นๆอีกหลายพระองค์อาณาจักรเทพของเราก็ยังไม่ถึงระดับอาณาจักรเทพเจ้ามังกรในอดีตอะไรนะมันแข็งแกร่งและทรงพลังขนาดนั้นเลยงั้นเหรอชายผู้มีผมสีแดงและรูปร่างที่แข็งแกร่งพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ